สวัสดีครับ พบกับทริปเชียงรายพะเยา อี พี ห้า ครับผม เริ่มต้นเที่ยวกันที่ไร่ร่มโพธิ์ทองรีสอร์ทครับ เป็นรีสอร์ทของภูชี้ฟ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้ วิวสวยงามท่ามกลางภูเขาครับ ไปกันต่อครับ เดินทางสู่ภูชี้ฟ้าครับผม
เดินทางสู่ภูชี้ฟ้ากันครับผม
การเดินทางไม่ได้ยากลำบากมากนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หมอกกำลังมา สัมผัสหมอกกันหน่อย วิ่งกันไปเลย ถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งสิครับ สนุกสนานกันนิดนึงครับ กระโดดกระโดดกันไปเลย
มาชี้ฟ้ากับเราไหม เย้ เย้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เดินทางสู่ยอดภูชี้ฟ้าครับ
ถึงแล้วครับ ณ จุดที่เป็นไฮไลท์ของภูชี้ฟ้านะครับ ณ จุดตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะ
และตรงนี้ก็คือจุดไฮไลท์ของภูชี้ฟ้า และเมื่อเราถึงยอดของภูชี้ฟ้าครับ
วิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
นับว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษจริงๆที่เราได้มาเที่ยวกันครับ
คิดถึงช่วงเวลาพิเศษ ช่วงเวลาที่แสนวิเศษ และไม่มีวินาทีใดที่มันจะดีกว่านี้ ทุกโมงยามที่แสนวิเศษ Keep me go back to that day แม้จะนานเท่าไรบ้านของหัวใจจะไม่ลบเลือน
เอาล่ะ ชมวิวสักนิดนึง แล้วก็ถึงเวลาขากลับครับ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่ โปรดรับรู้ว่ายังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน จากนี้ฉันต้องฝันคนเดียว
สวัสดีที่นี่น้ำตกภูซาง
ไปเที่ยวกันต่อครับที่น้ำตกภูซาง เป็นน้ำตกแบบอุ่นนะครับผม น้ำใสไหลเย็นมากครับผม เราก็สดชื่นกับน้ำตกกันมาก แต่แม้น้ำตกจะเย็นแต่พวกเราร้อนแรงดั่งไฟครับผม งั้นเพลงนี้ต้องมา
อย่ามาเล่นกับไฟ มันร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามา เล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah, yeah.
เดินทางศึกษาธรรมชาติกันครับ เราก็ไปพบกับบ่อซับน้ำอุ่นครับผม เก็บตกบรรยากาศกันแล้วก็ถ่ายรูปกันมานิดนึงครับผม ไปสู่อากาศดีๆยามเช้าครับที่บ้านกลางหมอกครับผม สัมผัสวิวดีๆที่ผาช้างน้อยกัน ตื่นเช้ามาแล้วบรรยากาศดีแบบนี้จิบกาแฟเบาๆ ถ่ายรูปกันสักเล็กน้อย สนุกสนานกันไปอีกแบบครับผม ถือว่าฟินสุดๆครับ แล้วก็มีพารามอเตอร์ให้เราชมด้วยนะตอนนั้นนะครับ กาแฟก็ดี อ่าบรรยากาศบ้านกลางหมอกก็จะประมาณนี้ครับ
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆ
ไปเที่ยวกันต่อเนาะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่แถวแถวผาช้างน้อยครับผม เริ่มที่ Route หนึ่งหนึ่งสี่แปด ครับผม บรรยากาศคาเฟ่ก็จะประมาณนี้
ไปกัน Magic Mountain Cafe
แล้วก็ไปต่อกันที่ Magic Mountain Cafe ครับผม แต่เราเสียดายว่าวันที่เราไปดันปิดซะงั้น ก็ไม่เป็นไรครับ งั้นก็ถ่ายรูปกันข้างนอก จากภายนอกถ่ายเข้าไปก็สวยงามอยู่ครับ เสียดายมากจริงๆ ที่เราไม่ได้เข้าไปชมข้างในกันครับ ไปต่อที่คาเฟ่ครับ อีกที่หนึ่งชื่อว่า cheeva de cafe ครับ บรรยากาศดี วิวสวย แล้วก็มองเห็นวิวผาช้างน้อยครับ ตรงนี้รับกาแฟอีกสักแก้วไหมครับ ชมวิวไปจิบกาแฟไปเพลินกันสุดๆเลยครับ แล้วก็ไปที่วัดพระธาตุจอมทองครับ เป็นวัดชื่อดังของพะเยา ไปไหว้พระ ไปไหว้พระธาตุกัน อิ่มบุญอิ่มใจกันสุดๆเลยครับ เป็นอันว่าจบดีไหมนะ จบแล้วกันครับ อ้าวอ้าวยังไม่จบ
ข้างล่างอย่าไปยอมกันเฮ้ยข้างๆอย่าไปยอมกันเฮ้ยข้างหลังอย่าไปยอมกันเฮ้ยข้างหน้าอย่าไปยอมกัน
เต็มคาราเบลไหมล่ะ
อ่าเป็นว่าปั่นป่วนกันตลอดทริปครับ จบกันแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ